การเกิดเนื้องอกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ในปัจจุบันนั้นยังไม่มีสาเหตุของการเกิดเนื้องอกที่แน่ชัดนะคะ แต่สามารถเกิดจากการขาดสมดุลระหว่างการสร้างเซลล์ใหม่ และการเสื่อมสลายของเซลล์เก่าในร่างกาย ส่งผลทำให้มีการเจริญเติบโต การแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติขึ้น หรือร่างกายได้รับปัจจัยกระตุ้นจากภายนอก ได้แก่สิ่งแวดล้อม สารเคมี อาหารการกิน หรือปัจจัยจากภายใน เช่น พันธุกรรม ฮอร์โมน การติดเชื้อไวรัสบางชนิด หรือการอักเสบแบบเรื้อรัง ซึ่งการเกิดเนื้องอกนั้นสามารถเกิดได้กับสัตว์ในทุกสายพันธุ์ ทุกเพศ และทุกวัย แต่มักจะพบในสัตว์ที่มีอายุมากมากกว่าค่ะ อาการที่เจ้าของสังเกตได้และพาสัตว์เลี้ยงเข้ามารักษาคือสัตว์เลี้ยงมีปัญหาเรื่องของการเกิดก้อนเนื้อบริเวณผิวหนังของร่างกาย หรือมีการเกิดบาดแผลอย่างเรื้อรัง แต่นอกจากนี้ยังมีความผิดปกติอื่นๆของร่างกาย ที่อาจจะเป็นต้นกำเนิดมาจากการเกิดโรคในกลุ่มเนื้องอกและมะเร็งได้เช่นกัน ได้แก่การตรวจพบค่าเลือดผิดปกติอย่างต่อเนื่อง การเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจแบบเรื้อรัง การเกิดโรคในระบบทางเดินอาหาร เช่น น้ำหนักลดร่วมกับการมีภาวะอาเจียนหรือท้องเสีย การเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ โดยความผิดปกติที่เกิดขึ้นนั้น มักเป็นแบบเรื้อรังและรักษาไม่หายขาดค่ะ
โดยปกติแล้วสัตว์ป่วยที่เข้ารับการรักษาในคลินิกเนื้องอก จะได้รับการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นมาจากหน่วยอายุรกรรมก่อน โดยทางหน่วยอายุรกรรมจะทำการตรวจร่างกาย การซักประวัติ การตรวจค่าโลหิตวิทยาและค่าเคมีในเลือด รวมถึงการทำรังสีวินิจฉัย และการเก็บตัวอย่างเซลล์เพื่อการตรวจเพิ่มเติมค่ะ โดยขั้นตอนการรักษาก็จะแบ่งเป็น สอง กรณีหลักด้วยกัน ก็คือ กรณีที่ หนึ่ง ทางหน่วยอายุรกรรมส่งต่อเข้าสู่หน่วยศัลยกรรม เพื่อพิจารณาวางแผนการผ่าตัด กรณีที่ สอง ก็คือ การส่งตัวเข้าสู่คลินิกเนื้องอก เพื่อวางแผนการรักษา หากพิจารณาแล้วว่าสัตว์ป่วยตัวนั้นๆต้องได้รับการวินิจฉัยเพิ่มเติม ก็จะส่งตัวเข้าสู่หน่วยศัลยกรรม ทั้งนี้เนื้องอกบางกลุ่มนะคะ อาจจะต้องมีการใช้การตรวจด้วยเทคนิคพิเศษ หลังจากที่ผลตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยาออกมาแล้วเช่นกันค่ะ สำหรับระดับความรุนแรงของเนื้องอกขึ้นอยู่กับชนิดของเนื้องอก โรคแทรกซ้อนอื่นๆ ระยะที่เป็นรวมถึงการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ ทั้งนี้เนื้องอกหรือมะเร็งแต่ละชนิด ก็มีวิธีการรักษา การตอบสนอง และการพยากรณ์โรคที่แตกต่างกันค่ะ
ในการตรวจเนื้องอกนั้นจำเป็นต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์เข้ามาช่วยในการวินิจฉัย เพื่อให้สามารถวินิจฉัยได้ครอบคลุมมากขึ้น ได้แก่เครื่องตรวจวัดขนาดของก้อนเนื้องอก ช่วยในการประเมินความรุนแรงของเนื้องอก อุปกรณ์การเก็บตัวอย่าง การย้อมสี และกล้องจุลทรรศน์ ช่วยในการจำแนกชนิดของก้อนเนื้อเบื้องต้น อุปกรณ์ด้านทัศนวินิจฉัย เครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องอัลตราซาวด์ ช่วยในการตรวจหาโรคในกลุ่มเนื้องอกและมะเร็ง ที่เกิดกับอวัยวะภายใน และยังสามารถใช้ในการติดตามผลของการรักษา รวมถึงการประเมินการแพร่กระจายของโรคได้อีกด้วยค่ะ
เมื่อสัตว์ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นเนื้องอกที่ไม่มีความรุนแรง หลังจากที่เข้ารับการรักษาก็จะมีการให้คำแนะนำ ให้การดูแล แล้วก็การจัดการเรื่องอาหาร และการเฝ้าระวังเองกับเจ้าของค่ะ แล้วก็จะมีการนัดหมายติดตามอาการและตรวจร่างกายเป็นระยะ เพื่อเฝ้าระวังการกลับมาเป็นใหม่ และการแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ แต่เมื่อสัตว์ป่วยตัวนั้นๆได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็ง ซึ่งจะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ และมีการวางแผนการรักษาที่ต่อเนื่องและยาวนาน หากสัตว์ป่วยตัวนั้นๆได้รับการรักษาโดยการให้เคมีบำบัด ก็จะต้องมีการเฝ้าระวังกลุ่มของโรคต่างๆ หรือผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับการให้เคมีบำบัดค่ะนอกจากนี้สัตว์ป่วยที่เป็นมะเร็งบางกลุ่มที่ไม่สามารถทำการผ่าตัดหรือทำการรักษาให้หายขาดได้ การดูแลสัตว์ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และการให้กำลังใจแก่เจ้าของ ก็เป็นสิ่งที่คลินิกเนื้องอกให้ความสำคัญ เพื่อที่จะได้ให้ทั้งสัตว์ป่วยและเจ้าของใช้เวลาที่มีอยู่ให้มากและมีความสุขมากที่สุดค่ะ สำหรับคลินิกเนื้องอกที่จะไปเปิดยังศูนย์สุขภาพสัตว์แห่งใหม่ เราจะยังให้ความสำคัญกับการดูแลสัตว์ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้เจ้าของได้ใช้เวลาร่วมกับสัตว์เลี้ยงของท่านได้อย่างมีความสุขที่สุดค่ะ